ก็สวัสดีครับผมช่องบ่าวพลทองโคเดียดนี้ผมพามาอัปเดต สร้างทาง ข้ามของรถยนต์นะอยู่อำเภอบ้านท่าเสียวคุณ เนี่ยจุดนี้ยังไม่เสร็จไง นี่ให้ดู เนี่ยจุดนี้ข้างหน้านี่นี่ลงไปนี่บ้านท่าเสียวเนี่ย เนี่ยเข้าไปเนี่ยจะไปหาไอ้ ของรางรถไฟได้ ไอ้ลงไปทางสถานีรถไฟได้ทุกคนที่ข้ามแม่น้ำชีนะทางอำเภอเชียงขวัญ นี่พาพาอัปเดตไงเขายังไม่เสร็จดีไหมเขาขันรถอะไรอยู่ไงคนดู นี่ เนี่ยทางบ้านนี่เห็นไหมเนี่ย ทางไปบ้านท่าเสียว เนี่ย พาถ่ายเดินถ่ายไปเรื่อยๆทุกคน นี่คนงานเขาน่าจะหยุดแล้วมั้ง คิดว่า น่าจะหยุด หยุดพักเที่ยงหรือเปล่านะทุกคน ก็ยังไม่เสร็จนะ นี่ก็ยังข้างบนยังทำยังไม่เสร็จเลย มันก็ยังไม่เสร็จไงไกลๆหน่อย เนี่ย อ๋อจุดนี้เข้ามาทางนี้ได้ทุกคนเนี่ยเส้นหนึ่งนี่เห็นไหม ไปทางนู้นออกไปทางไอ้บ้านเชียงใหม่ได้ไง น่าเขาน่าจะหยุดไอ้ของไอ้ อันนี้นะทุกคน จุดสงกรานต์ก่อนสงกรานต์หรือเปล่านะบริษัทเขาอาจจะหยุดนะคุณ หนุนรถดินเขามาเอาดินนะนั่นสิบล้อ นี่ดินตรงไหนนี่เป็นดินของไอ้ของรางรถไฟนะข้างหน้าเนี่ย เนี่ย นะ เนี่ย ไป ก็ที่ถามใครยังไม่รู้ทุกคนนะมีแบ็คโฮ รถดินมาดินเนี่ยนั่น เนี่ย เห็นไหมนี่คือออฟฟิศที่ทำลงทำอะไรเขาไงเนี่ย เนี่ย นะ คือสะพานนี้เป็นสะพานข้ามของรถ ที่ว่า เขาว่า ทำเพื่อรองรับ ของไก่ ไอการสร้างรถไฟน่ะทุกคนที่เขาจะมาสถานีรถไฟอะไรเลยให้ทำทำทางสะดวกขึ้นมาไงเพราะบ้านท่าเสียวจะติดอยู่กับอำเภอไอเชียงขวัญไงเวลามาขึ้นรถไฟหรืออะไรน่ะทางสะดวกนะทำทางสะดวกให้ข้ามขึ้นแล้วตรงนี้จะไปน่ะเราจะลงไปทางอำเภอร่องคำได้นี่ เนี่ยลัดออกทางอำเภอร่องคำทางกาฬสินธุ์ได้ เส้นนี้ พ่อแกไล่วัวตรงนั้นนะ <laughs> ไล่วัวตรงมันก็ยังทำไม่เสร็จดีนะทุกคน ถ้าเกิดมี มีบันไดขึ้นไปได้นะจะขึ้นไปถ่ายคนได้ชมกัน ข้างบนนั้น เห็นไหม ก็วันนี้คนงานเขาน่าจะหยุดไปแล้วล่ะทุกคนเพราะวันนี้เป็นวันที่สิบเอ็ด ก็น่าจะหยุดไปแล้วแต่ตรงนั้นเนี่ยยังไม่เสร็จดีนะก็ยังต้องต้องทำราวอีกไหมนี่คือไอ้ สะพานข้ามของรถยนต์ทุกคนแต่ ไม่ใช่ตรงรถไฟวิ่งวิ่งลอดนะไม่ใช่ทุกคนแต่เป็นการสร้างสะพานขึ้นมารองรับการไอ้ ความเจริญน่ะสร้างความเจริญให้กับเนี่ยทุกคนให้กับรถน่ะทุกคนให้กับทางรถไฟอ่ะคือพอมีรถไฟแล้วก็ยังว่าแบบบ้านท่าเสียวก็อยู่ใกล้ๆที่ผมว่านะอยู่ใกล้อำเภอไอ้เชียงขวัญไง ก็เลยสร้างความให้มันสบายขึ้นไงสะดวกสบายคือการ มาไอ้ มีรถวงรถไฟกันนะ จะมาขึ้นรถวงรถไฟ นั่นก็แบ็คโฮนี่คือดินนะนี่นี่ดิน ที่จะเอาไป นี่คือดินที่จะเอาไปลงไอ้ ทำทางรถไฟทุกคน เนี่ยเห็นไหมนี่แหละ ดินเขาจะมากองไว้ตรงนี้เนี่ยเนี่ย ก็น่าจะเป็นการทางรถไฟแหละสร้างทุกคนสะพานนี้นะ ของหน้าเป็นของการทางรถไฟอ่ะเห็นไหมเนี่ย แมคโครเข้ามาเอาดินเห็นไหมทุกคน เนี่ย นู่นไกลๆนู่นนะแมคโครกำลังทำงานนู่นรางรถไฟอยู่ตรงนู้นน่ะทุกคนนู่นนู่นแหละ รางรถไฟอยู่นู่น เนี่ย แล้วก็ยังทำไม่เสร็จ นู่นยังยังปูไม่เสร็จนะ ก็น่าจะหยุดนะ หยุด หยุดก่อนนะหยุดก่อนสงกรานต์เนี่ยทุกคน นะเป็นทางไอ้สะพานข้าม เห็นคอมเมนต์ถึงว่าน่าจะสี่ร้อย สี่ร้อยเมตรเลยเพราะว่า ใช่หรือสี่ร้อยเมตรนี่ ใช่สี่ร้อยเมตรเหรอทุกคนนี่ มันใช่สี่ร้อยเมตรเลย คนว่าไหม พาเดินดูให้หมดเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยไปเนี่ยไปทางอำเภอร่องคำเลยทางไปลัดออกไปอำเภอร่องคำได้อะ นี่ที่สำคัญเนี่ย คงจะเป็นสี่ร้อยเมตรเพราะว่าหรือเปล่านะน่าจะใช่เนาะ ไม่ถึงกิโลหรอกทุกคน พามาข้างหน้า พามาข้างล่างเห็นไหมเนี่ย มันก็เป็นแบ็คโฮก็ทำอยู่นู่นนะ ตักขี้ดินอยู่ข้างล่างเนี่ย เห็นไหม เนี่ยตรงตรงนี้ยังไม่ปูไม่เสร็จนะ แต่ตรงนี้ปูเสร็จไปแล้วแต่ก่อนมาปูยังไม่เสร็จตรงนี้ปูเสร็จไปแล้ว เนี่ยตรงตรงจะทางขึ้นตรงนี้ยังไม่เสร็จเลย ใกล้ๆอ่ะ น่ะ ยังไม่เสร็จนะเห็นไหม นะ ทางไอ้ไปไอ้ ตัดออกไปทางไอ้อำเภอร่องคำได้คน นี่ไง เอามาวางเอามาวางเลยไง เขามาวางวางวางแล้วเชื่อมเชื่อม เป็นซีแพค นี่ก็แบบนะ แบบเต็มไปหมดเลยไหม เนี่ย เนี่ย เนี่ยทางรถไฟทำอยู่ตรงนู้นนะ มัน เนี่ยออกทางบ้านร่องคำได้ นี่แบบเขาเทเอาไว้ไงเนี่ย <coughs> น่าจะไปทางไอ้บ้านร่องคำเนี่ยสุดตรงนั้นแหละนะ รางรถไฟก็ทำนานอยู่นู่นนะไกลๆนู่นนะนู่นนะ นี่ รางรถไฟวิ่งไปนู่นนะ พอมันมันลัดออกไปบ้านไหนได้พ่อนี่ ร่องคำมาดีไปไกลบ่จากนี่ไป อืมไปทางกาฬสินธุ์เนาะ เส้นนี่ โอ้เมื่อนี้เขาเจ้าก็หยุดพอ อ๋อหยุดสงกรานต์ เขาหยุดแต่แต่เมื่อวานเหรอหรือเมื่อนี้ อ๋อหยุดเมื่อวานคนทางไหนวะคนบ้านเขานี่ คนทางไหน อืมเขาพักเขาพักอยู่พี่บ่ อ๋อ เขาหยุดสงกรานต์เนาะหลังสงกรานต์ก็เฮ็ดใหม่บ่ที อืม ขอบคุณหลายพ่อ เนี่ย ก็ไปทางร่องคำยิงทุกคนรับไปทางร่องคำมันน่ะ พอดีเขาหยุดช่วงสงกรานต์ไง นั่นแหละที่สุดนั่นแหละนะสะพานข้ามสะพานข้ามของรถนะที่รองรับของไอ้ ความเจริญน่ะรุ่งเรืองไอ้ความเจริญของไอ้การสร้างทางรถไฟทุกคน ก็เป็นของการสร้างทางรถไฟล่ะที่ทำนี่ล่ะเขาหยุดไงเขาหยุดแล้วเป็น คนไทยเราน่ะทุกคนเดี๋ยวเขาหยุดแล้ว ออฟฟิศเขาที่ผมถ่ายมาน่ะ เนี่ยลงไปนี่แหละเนี่ยลงไปนี่เขาเอาดินนะเห็นไหมดินกองอ่ะมีแบ็คโฮขุด ขุดดินอยู่ตรงนั้นอยู่นะที่ดินจะใช้ทำรางรถไฟไง ดินกองเต็มไปหมดเลย ก็ ตรงนี้คือมาอัปเดตตรงสร้างคามสร้าง สะพานของรางเอ้ยสร้างสะพานของรถยนต์วิ่งข้ามนะ ที่ว่า มันจะเชื่อมมันก็มันจะอาจมีส่วนมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างรางทางรถไฟทั้งนั้นนะทุกคน เนี่ยเป็นเขาจะเป็นทางที่ว่าให้สะดวกสบายไงเวลาจะมาขึ้นรถไฟอะไรนี่ไงมาจากทางร่องคำเนี่ยทางกาฬสินธุ์นะจะมาขึ้นรถใกล้ๆอำเภอเชียงขวัญเนี่ยสถานีอยู่อำเภอเชียงขวัญเนี่ย ดินของรางรถไฟทั้งนั้นนะทุกคน ใกล้ๆนี่ เนี่ยของรถไฟทั้งนั้นแหละทุกคนเนี่ย จะเกี่ยวกับ รถไฟทั้งนั้นแหละเนี่ย เนี่ยรถบริษัทของที่เขาทำหมอทางทำทางรถไฟทั้งนั้นนะเนี่ยดินนะเนี่ย นี่ของสะพานก็เช่นกันแหละ นั่นไงดิน มามีแบ็คโฮคันหนึ่งจอดอยู่ข้างในนะ นะ ก็ดินเดี๋ยวเขาดินตรงนี้ด้วยไงขุดดินอยู่ตรงนั้น ดินน่าจะไม่พอ ก็ ไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวพลทองคนอีสานให้ผมสักหนึ่งช่องเลยครับผม ผมจะคอยอัปเดตการสร้างทางหนทางรถไฟและจุดสำคัญสำคัญ ของจุดแต่ละจุดของแต่ละบ้านแต่ละอำเภอให้ทุกคนได้ชมกันที่เขตแถวใกล้ๆของอำเภออำเภอพลทองอะนะก็สร้างทางรถไฟ มีบันไดขึ้นกันนี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ย ขึ้นขึ้นขึ้น เนี่ยเห็นไหม บันไดขึ้นไปเห็นไหมคน ไม่ขึ้นไปดีกว่าเนาะก็จะว่าเอาก็ไม่ว่าเนาะจะขึ้นไปถ่ายคลิป มา แต่มันก็ไม่สมควรที่จะขึ้นไปนะเขา ว่าเขากันฝุ่นกันอะไรอย่างดีเลยเห็นไหมขึ้น ขึ้น ขึ้นไปขึ้นไป เนี่ย นะก่อกวนทั้งนั้นเลยเห็นไหม เนี่ยคือแคมป์พักหรือเปล่านะเห็นไหมเนี่ย พัก นี่แหละมาอัปเดตทุกคนได้ชมกันเอางั้นก็ ฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวพลทองคนอีสานผมจักหนึ่งช่องนะครับผมผมฝากกดติดตามกดปิดแจ้งเตือน นะก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ชมคลิปและผู้ติดตาม ทั้งคนเก่าและคนใหม่ที่ติดตามช่องผมผมก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างมากเลยทุกคนทุกท่านยังไงก็ฝากกดติดตามใครชมคลิปก็ฝากชมคลิปยาวด้วยนะครับผม เนี่ยยังก็ขอจบคลิปอยู่เท่านี้นะทุกคนอ๋อ การสร้างสะพานข้ามของรถนี่แหละ ยาวมันสี่เมตรนะนะนี่คอมเมนต์หนึ่งเขาว่านะไม่เกินสี่เมตรนี่อะไรนี่แหละ งั้นก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวบุญทองคนอีสานด้วยสักหนึ่งช่องนะครับผมเอาขอจบคลิปเท่านี้นะครับผม ก็สวัสดีนะครับผม